ไปนครปฐมค่ะ
อ๋อเดินทางไปนครศรีธรรมราชค่ะ
เดินทางวันที่ สิบเอ็ด กับวันที่ สิบหก ค่ะ ไปหาดใหญ่ค่ะ
อ่าหยุดตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบค่ะ พิจิตรค่ะ
บรรยากาศการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้นะคะ มีประชาชนทยอยเดินทางมาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าปีนี้สงกรานต์มีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวันนะคะ ในส่วนของการรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมความพร้อมค่ะ ในการที่จะส่งประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ไปท่องเที่ยวกัน โดยการเพิ่มขบวนรถเสริม สิบ ขบวน ห้า ขบวนในสายเหนือ แล้วก็อีก ห้า ขบวนในสายอีสานค่ะ รวมไปถึงได้มีการพ่วงตู้โดยสารในขบวนรถประจำ สองร้อยยี่สิบสอง ขบวนเต็มอัตรา แล้วก็เร่งรัดการซ่อมบำรุงรถโดยสารนะคะ เพื่อที่จะให้ออกมาให้บริการประชาชนได้ทั้งนี้ค่ะในช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีประชาชนเนี่ยออกมาใช้บริการ แล้วก็จะรองรับได้ประมาณ หนึ่งแสน คนต่อวัน แล้วก็มั่นใจว่าปีนี้จะไม่มีปัญหาผู้โดยสารตกค้างอย่างแน่นอนค่ะ
ครับตอนนี้โครงการสงกรานต์ปลอดภัยอยู่ด้วยความเสี่ยงบนท้องถนนก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญท่านประธานไป
ตำรวจรถไฟ
ลงเมื่อเทียบกับปีก่อนๆหรือดีที่สุดก็คือ ไม่มีนะครับหรือว่าตอนนี้กระทรวงคมนาคมรณรงค์คือการเดินทางการขนส่ง ในในมิติของขนส่งสาธารณะเนี่ยขอให้การสูญเสียเป็นศูนย์นะครับอย่างน้อยที่สุดเราต้องเน้นย้ำในเรื่องนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะได้ด้วยความปลอดภัย